แมตช์ที่ห้าศูนย์เจ็ดสนามที่สิบ พบกับกษรินเหลืองดิลกจากสาธิตจุฬา แมตช์ที่ห้าศูนย์เจ็ดสนามที่สิบ สิริพิชชาศรีภูจาก บี เอ็ม ซี แบดมินตัน พบกับกษรินเหลืองดิลกจากสาธิตจุฬา ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบ กรรมการคุณชิน แมตช์ที่ห้าศูนย์แปดสนามที่สาม แมตช์ที่ห้าศูนย์แปดสนามที่สาม ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุสิบปีรอบรองชนะเลิศ นิชาภาสุขกุลจากสาธิตจุฬา พบกับภัควันวงศ์ระวีจากสาธิตจุฬา แมตช์ที่ห้าศูนย์แปดสนามที่สาม นิชาภาสุขกุลจากสาธิตจุฬา พบกับภัควันวงศ์ระวีจากสาธิตจุฬา ลงทำการแข่งขันในสนามที่สาม กรรมการคุณต้า แมตช์ที่ห้าศูนย์เก้าสนามที่สิบห้า ประเภทชายเดี่ยวรุ่นอายุสิบสี่ปีรอบรองชนะเลิศ พระนเศรษฐ์สวัสดิ์จิตธรรมรงค์จาก เอส ยี่สิบเก้า พบกับปกรณ์ศรีวณิชภูมิจากทองบ้านทองหยอด แมตช์ที่ห้าศูนย์เก้าสนามที่สิบห้า พระนเศรษฐ์สวัสดิ์จิตธรรมรงค์จาก เอส ยี่สิบเก้า พบกับปกรณ์ศรีวณิชภูมิจากบ้านทองหยอด ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบห้า กรรมการคุณต้อม แมตช์ที่ห้าหนึ่งศูนย์ สนามที่สิบเจ็ด สิราปัญญาทองจากสิงห์เชฟ พบกับนาวิท เพ็งภูสาวจากสิงห์เชฟ แมตช์ที่ห้าหนึ่งศูนย์สนามที่สิบเจ็ด ประเภทชายเดี่ยวรุ่นอายุสิบสี่ปีรอบรองชนะเลิศ สิราปัญญาทองจากสิงห์เชฟ พบกับนาวิทเพ็งภูสาวจากสิงห์เชฟ ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบเจ็ด กรรมการคุณสม แมตช์ที่ห้าหนึ่งหนึ่งสนามที่สิบเอ็ด ประเภทชายเดี่ยวรุ่นอายุ สิบสี่ ปีรอบรองชนะเลิศ สุรวัฒน์สกลชัยจากชมรมแบดมินตันจันทบุรี แมตช์ที่ห้าหนึ่งศูนย์เลือกกลับไปก่อนนะคะ แมตช์ที่ห้าหนึ่งศูนย์เลือกกลับไปก่อนนะคะ
ดีมากดีมาก ดีมากแต่อย่ารีบ
แมตช์ที่ห้าหนึ่งหนึ่งสนามที่สิบเอ็ด ประเภทชายเดี่ยวรุ่นอายุ สิบสี่ ปีรอบรองชนะเลิศ สุรวัฒน์สกลชัยจากชมรมแบดมินตันจันทบุรี แมตช์ที่ห้าหนึ่งหนึ่ง แมตช์ที่ห้าหนึ่งสอง สนามที่สอง ประเภทชายเดี่ยวรุ่นอายุ สิบสอง สิบสี่ ปีรอบรองชนะเลิศ พัชระราตรีสุขจากทิพเบิลบี พบกับณกุลโควินทเศรษฐ์จากอิสระ แมตช์ที่ห้าหนึ่งสอง สนามที่สอง พัชระราตรีสุขจากเดอะคิง วี อาร์ ยู พบกับณกุลโควินทเศรษฐ์จากอิสระ ลงทำการแข่งขันในสนามที่สอง กรรมการคุณฝน แมตช์ที่ห้าหนึ่งสาม สนามที่หก ชนาการพุทธอินทร์จากชมรมแบดมินตันฉะเชิงเทรา พบกับปัญธารีโชติวีระสถานนท์จากวินซี่แอนด์เดอะวิน แมตช์ที่ห้าหนึ่งสาม สนามที่หก ชนาการพุทธอินทร์จากชมรมแบดมินตันฉะเชิงเทรา พบกับปัญธารีโชติวีระสถานนท์จากวินซี่แอนด์เดอะวิน ลงทำการแข่งขันในสนามที่หก กรรมการคุณปุ้ม
ดันไปก่อนก็ได้ดันไปก่อนก็ได้
แมตช์ที่ห้าหนึ่งสี่ สนามที่สิบเจ็ด ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุ สิบสี่ ปีรอบรองชนะเลิศ สิรินดาโคจรโลกจากสาธิตจุฬา พบกับพิชยาภาชวินจ วิไซเอสพีแบดมินตันอะคาเดมี่ แมตช์ที่ห้าหนึ่งสี่สนามที่สิบเจ็ด สิรินรดาโคจรรุ่งจากสาธิตจุฬา พบกับพิชยาภาชวลิตจากวิไซเอสพีแบดมินตันอะคาเดมี่ลงทำการแข่งขันในสนามที่สิบเจ็ดกรรมการคุณบิ๊ก
ระวังเสิร์ฟก็ระวัง
แมตช์ที่ห้าศูนย์หก รีแมตช์ที่ห้าศูนย์หกสนามที่ห้า ประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นอายุสิบปีรอบรองชนะเลิศ พราวพิชชาสุนทรจากแกทูรีมแบดมินตัน พบกับสิศิราปัญญาทองจากสิงห์เชฟ แมตช์ที่ห้าศูนย์หกสนามที่ห้า พราวพิชชาสุนทรจากแกทูรีมแบดมินตัน พบกับศิศิราพินิจ จากพาโกด้า พบกับเลือชูมินมุมธรรมจากสิงห์เชฟ แมตช์ที่ห้าหนึ่งห้าสนามที่หนึ่ง ธนยศเศรษฐพินิจจากพาโกด้า พบกับลือชูมินมุมดำจากสิงห์เชฟ ลงทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งกรรมการคุณอัน แมตช์ที่ห้าหนึ่งหกสนามที่สี่ ประเภทชายเดี่ยวรุ่นอายุแปดปีรอบรองชนะเลิศ ชยพัฒน์ รัตนโยธิน จากทริปเปิลบี พบกับกฤตินเกษมสมพรจากสิงห์เชฟ แมตช์ที่ห้าหนึ่งหกสนามที่สี่ ชยพัฒน์รัตนโยธินจากทริปเปิลบี พบกับกฤตินเกษมสมพรจากสิงห์เชฟ ลงทำการแข่งขันในสนามที่สี่กรรมการคุณเขียง
เข้าเข้า เออดีแล้วเข้าไวๆ
โอ้ยอีกแล้ว
เฮ้ย ดันขึ้นดี เออ สอง นี่ไงบอกแล้ว เสิร์ฟให้ระวังเสิร์ฟให้ระวัง
โอ้ย ลง ลงค่ะ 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 เสิร์ฟให้ระวังหน่อย